วันนี้เรามาส่งเตาลูกค้านะครับเรียงไม้เสร็จแล้วเราก็จะทำการจุดนะครับ นี้เป็นระบบน้ำมันนะครับ เราใช้ระบบน้ำมัน นะครับ ก็จุดเตา นี่เป็นระบบน้ำมันนะครับ ของเราการใช้น้ำมันเนี่ยมันจะประหยัดเวลาเพราะว่าไฟมันจะเสมอนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดควบแน่นนะครับ ในการ สามารถเอาน้ำส้มควันไม้ได้ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ นะครับ อยากจะได้เตาตัวนี้ครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่นะครับ 0882637477 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการเรียงไม้กันนะครับ ที่นี่ไม้เยอะนะครับ ไม้ ง่ายหน่อยนะครับ ก็ เรียงลำบากสบายหน่อยก็คือเราจะสอนวิธีการซีลประตูด้วยนะครับ ไม้เรียงเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ถ้าไม้ขนาดนี้ก็ได้ประมาณหลักสิบกระสอบขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม้ใหญ่แบบเนี้ยครับ มันยัดยากมันก็จะได้ประมาณ8กระสอบนะครับ เพราะนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ เตาของเรานะครับ จะทำให้ลูกค้าประทับใจหรือไม่นะครับ ท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ ทักมาได้นะครับ